สวัสดีค่ะ Sugar Flower ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนกุหลาบ นี่ก็ประมาณ หกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมสวนกุหลาบในยามที่ไม่มีแสงแดดกัน ก็ตามที่ได้บอกไว้นะคะว่าจะพาเพื่อนๆมาชมสวนกุหลาบหลังจากที่เราได้พ่นยารักษาโรคแมลงแล้วก็โรคเชื้อราไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน อ่า ต้นนี้นะคะก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาแล้วนะคะ ต้นนี้เป็นไอโลฮานะคะ เขาก็จะมีใบประมาณนี้แหละค่ะ เชื้อรานะคะ โดนเชื้อราเหมือนกัน เขาเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างพุ่มโปร่งนะคะ อ่า ส่วนต้นนี้ก็ยังทรงๆ คือจริงๆแล้วต้นนี้ Not Tanger Abre นะคะ ค่อนข้างที่จะทนเพลี้ยแล้วก็ทนแมลงมากๆเลยค่ะ นี่ไม่เจอไม่เจอแมลงนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยเจอเพลี้ยกับสำหรับต้นนี้นะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ แต่ว่าน้องก็ทนได้ค่ะ ต้นนี้นะคะสำหรับต้นอื่นๆก็จะประมาณนี้เลยค่ะ คือต้นที่เห็นนี่ก็คือโดนเชื้อราแล้วก็แมลงด้วงกัดแทะกินใบนะคะ แทบทั้งหมดเลย เราก็ได้เด็ดใบทิ้งก็ไม่ได้หมดหรอกค่ะ เพราะว่ามันเยอะ บางต้นก็ร่วงหล่นไปตามสภาพนะคะ เราก็พ่นยาเอา พ่นยาเป็นยาที่เราเคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้ก็เคยบอกไปแล้วว่าพ่นยาอะไรบ้างนั่นแหละค่ะ วันนี้มาอัปเดตค่ะ ใบก็จะเริ่มแตกยอดแดงๆให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ จากใบเหลืองๆก็เริ่มแทงยอดแดงๆให้เห็นแล้วสำหรับเพลี้ยไฟนะคะ เป็นอะไรที่หนีกันไม่พ้นหรอกค่ะ ถ้าเจอก็เด็ดทิ้งค่ะ ถ้ามีเวลาหน่อยก็ใบอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สวย ถ้าเขาแตกยอดใหม่ออกมาแล้วมีใบอื่นที่สวยๆขึ้นมาแล้วก็สามารถเด็ดทิ้งได้นะคะ ถ้าไม่อยากปล่อยไว้ หรือถ้าใครไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ก็ปล่อยเขาไว้ก็ได้ค่ะ แต่เราคิดว่าไม่สวยนะคะ เพลี้ยไฟ เจอเพลี้ยไฟนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นที่หนักๆกว่าเพื่อนเลยค่ะ ต้นนี้เป็นพลูมนะคะ พลูมนี่หนักกว่าเพื่อนเลยนะคะ ใบที่โดนแมลงแทะก็คือร่วงแทบจะหมดแล้วค่ะ เราไม่เด็ดนะคะ ปล่อยให้เขาร่วงเองเลย พลูมนะคะ พลูมไม่ค่อยเจอเชื้อรานะคะ แต่ว่าจะเป็นแมลงด้วงค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นแมลงด้วง แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น ไอฟูเกลนะคะ ไอฟูเกลก็โดนแมลงเหมือนกันค่ะ กำลังงามๆนะคะ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากมากๆเลย พองามขึ้นมานะคะ ใบก็สวย ก็ดันมาเจอแมลงด้วงแทะซะงั้นนะคะ ก็เลย drop ลงไปอีกแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเลี้ยงให้เขาฟูขึ้นมาอีกนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อย แต่ก็เจอเห็นมองเห็นยอดแดงๆแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับไอฟูเกล อ่า พลูม สองต้นนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนกันค่ะ อยู่ข้างๆกัน ส่วนนี้เป็นน้องพริมของเรานะคะ พริมโดนเชื้อราค่ะ ต้นนี้โดนเชื้อราแล้วก็แมลงนะคะ แต่ก็ไม่เยอะ เขาก็ใบร่วงหมดแล้วแหละ หมายถึงว่าแมลงนะคะ ไม่ได้แท้เยอะ แต่ว่าที่เชื้อรากินนะคะ ใบก็เหลืองร่วง หลุดร่วงหมดแล้ว ก็เหลือยอดแดงๆขึ้นมานะคะ อ่า ต้นนี้น่าจะรอดนะคะ สำหรับพริม รอชมดอกกัน ในตอนต่อไปนะคะ ส่วนต้นนี้เป็น ลิเบลูล่านะคะ ลิเบลูล่านี่เป็นกุหลาบที่รอบดอกไวมากๆ แต่ว่าส่วนมากถ้าไม่เจอเพลี้ยไฟก็เจอแมลงด้วงนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะกำลังฟื้นตัวขึ้นมานะคะ สำหรับลิเบลูล่านะคะ รอชมดอกน้องตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะมี dry back บ้างนะคะ จะต้องตัดทิ้ง กิ่งนี้เป็น dry back นะคะ dry back นี่มีให้เห็นทุกฤดูกาลนะคะ มันไม่ใช่เฉพาะหน้าฝนนะ คือถ้าเห็นก็คือจะต้องตัดเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเขาเป็น dry back ถึงตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะตัดต่ำลงไปสักประมาณ ใต้ตรงที่เขาเป็น dieback สักประมาณเซนหนึ่ง นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็จะรกๆหน่อยนะคะ <laughs> สำหรับสวนของเราก็จะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ต้นนี้เป็น Coconut Ice นะคะ Coconut Ice นี่เป็นกุหลาบที่ก็ให้รอบดอกไวเหมือนกัน แต่มันก็จะมีข้อเสียที่เราเลี้ยงก็คือเพลี้ยไฟนี่รักมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเป็นกุหลาบพุ่มสูงนะคะ กึ่งเลื้อยเลย หน้าหนาวก็ดอกสวยนะคะ ให้ดอกเร็วนะคะ รอบดอกเร็ว แต่ว่า เพลี้ยค่อนข้างรักเลยค่ะ ต้นนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นดอกของน้องสักเท่าไหร่นะคะ แตกยอดเก่งนะคะสำหรับ Coconut Ice ค่ะ อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นชูเอโมโนเอลค่ะ ชูเอโมโนเอลนี่ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้โดนรุมค่ะ ก็เจอทั้งเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟนี่มีอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยขาดต้น เพลี้ยไฟแล้วก็มาเจอแมลงด้วงอีกค่ะ แมลงด้วงนี่ลงน้องหนักมากๆเลยสำหรับชูเอมโมโนเอลนี่คือเจอเพลี้ยไฟหนักมากๆเลย เราตัดแต่งกิ่งไปรอบนึงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็คงจะต้อง พรุ่งนี้ค่ะ คงจะต้องได้ตัดอีก จะตัดดอกทิ้งให้หมดเลย แล้วก็ใบของเขาเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแทงยอดใหม่ขึ้นมานะคะสำหรับชูเอมโมโนเอล คือโทรมค่ะ ตอนนี้โทรมมากๆเลย น้องจะเป็นกุหลาบที่แข็งแรงนะคะ แต่ว่ามาเจอเพลี้ยไฟแล้วก็ลา แล้วก็ แมลงด้วงนะคะ กัดแทะกินใบเป็นรูแหว่งหมดเลย ก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้สะดวกสักเท่าไหร่นะคะสำหรับชเอมมานูเอลดังนั้นก็ทำให้ต้นโทรมไปด้วยนะคะ ใบไม่สวยเลยค่ะ นี่นะคะ จะต้องบำรุงเขาต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตอีกนะคะสำหรับชเอมแล้วก็ต้นนี้เป็น Bishop Castle นะคะ Bishop Castle ก็เจอเหมือนกันค่ะ เจอแมลงเหมือนกัน ลาไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพลี้ยก็พอรับได้ แต่ว่ามาเจอแมลงนี่แหละค่ะ คืนสองคืนนี่คือใบเป็นรูแหว่งแล้วก็พลึบไปเลยนะคะ แต่ว่าน้องก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าแมลงเริ่มหายไปหมดแล้ว เราได้ฉีดพ่นยาไปนะคะ น้องก็เริ่มมีใบที่จะสวยงามขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มแทงยอดใหม่ขึ้นมานะคะ เขาก็จะสร้างใบใหม่ขึ้นมา ต้นของ Bishop Castle นี่ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เขาต้นใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากๆค่ะอ่าเดี๋ยวพาไปดู Spirit of Freedom กันบ้างนะคะ Spirit of Freedom ก็เจอเหมือนกันค่ะ เจอเหมือนกันกับ Bishop Castle เลย ทั้งแมลงด้วง ทั้งเพลี้ยไฟ แล้วก็เจ้าเชื้อรานะคะ เจอเหมือนกัน ตอนนี้ก็ยังใบพรุนอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีแมลงแล้วนะ เพราะว่าเราได้ตอนช่วงค่ำเมื่อวานนี้เราก็ได้มาส่องไฟดูก็ไม่มีแมลงแล้วนะคะลำต้นก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะสำหรับ Spirit of Freedom นะคะ ก็ยังเป็นกุหลาบที่พุ่มสูงใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าจะใบแหว่งๆไปบ้างนะคะ นี่เดี๋ยวเขาก็ฟื้นคืนมาค่ะ นี่ก็เจอเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขากำลังแตกยอดออกมาใหม่นะคะ น่าจะรอดค่ะ ต้นนี้ ที่แรกนี่คือใบก็คือแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยบอกว่าไม่มีแมลงแล้ว <laughs> ก็ยังแอบมีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ใบเก่าเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวรอชมให้เขามีดอกแทงยอดแทงดอกขึ้นมานะคะ จะไปดูต้นไหน ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นโอดิซีนะคะ โอดิซีก็ไม่ <laughs> เป็นกุหลาบที่ไม่ค่อยเจริญเติบโตสักเท่าไหร่นะคะ เท่าที่เลี้ยงมาก็คือไม่ตาย ก็งามไหมก็งามอยู่แต่เจริญเติบโตช้ามากๆเลยนะคะ เขาก็เป็นดอกเรื่อยๆนะคะสำหรับโอดิซีเนี่ยค่ะ เขาไม่ค่อยแตกกิ่งกระโดงสักเท่าไหร่นะคะ ก็เจอเพลี้ยไฟตามธรรมชาติของเขา แต่ว่าแมลงก็แมลงไม่ค่อยรักนะคะ แต่ว่าเพลี้ยไฟนี่รักมากๆเลยโอดิซีก็จะประมาณนี้ค่ะดอกของเขา เขาจะบลูมตอนช่วงหน้าหนาวนะคะสำหรับโอดิซี อ่าอันนี้เป็นคริสค่ะคริสนี่สวยค่ะแต่ว่าให้ดอกแล้วดอกหน้าช้ำๆนะคะ ต้นสวยใบสวยแมลงทนแมลงทนเพลี้ยนะคะสำหรับ อ่าคริสค่ะเนี่ยค่ะสวยมากๆเลยใบเขาสวย ส่วนข้างๆกันก็เป็นดอนฮวนนะคะ ดอนฮวนก็สวยเหมือนกันดอนฮวนก็ทนเพลี้ยทนแมลงเหมือนกันค่ะ นี่โดนแมลงแทะเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็แตกยอดแดงๆขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับดอนฮวนค่ะ รักนะ คือรักนะคะรักคริสนะคะแต่ว่าเลี้ยงทีไรเลี้ยงดอกรอบไหนก็ไม่เคยหน้าใสสักทีค่ะ เขาให้ดอกเก่งนะรอบรอบดอกไวค่ะแต่ว่า ผิดอย่างเดียวก็คือข้อเสียของเขามีข้อเดียวก็คือ เขาให้ดอกออกมาแล้วหน้าดำหน้าช้ำๆนะคะก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้เห็นรูปของน้องคริสสักเท่าไหร่นะคะ อ่าต้นข้างๆกันนี้เป็นแดบเน่นะคะ แดบเน่นี่ก็โดน โดนทั้งเพลี้ยไฟแล้วก็เชื้อรานะคะ แมลงก็บ้างนะคะแต่ไม่หนักเท่าเชื้อรานะคะใบของเขาหลุดร่วงไปแล้วนะคะนี่ครับเขาเขาสร้างใบใหม่ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ก็หลุดร่วงไปบ้างแล้วเนี่ยค่ะแต่ยังไม่หมดเลย ถ้ามีเวลาถ้าถ้าของเพื่อนๆเจอแบบลักษณะแบบของเราโดนเชื้อรานะคะก็ควรจะเด็ดใบทิ้งออกไปนะคะ ความจริงเขาก็ร่วงหล่นไปตามสภาพแหละค่ะ อันนี้ก็พ่นยาไป สองรอบแล้วนะคะ ก็รอชมเขาว่าเขาจะให้ดอก สวยๆเหมือนเดิมนะคะ ต้นข้างกันนี่เป็น Hummingbird ค่ะต้นนี้คือล้มลุกคลุกคลานมาตลอดเลยนะคะสำหรับ Hummingbird ลุ้นตลอดว่าจะตายไหม จะตายหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่ตายนะคะน้องเป็นกุหลาบที่อึดเอาการเลย แตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะถึงแม้จะไม่ค่อยสวย แต่น้องก็ยังฟื้นคืนมาแล้วค่ะสำหรับ Hummingbird นะคะ อ่าต้นนี้เป็นมงหมาดนะคะมงหมาดต้นที่เราบอกว่าเป็นหนักๆหนักกว่าเพื่อนเลยช่วงที่เราพ่นยาคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะเห็นไหมคะ ได้ชื่นใจแล้วค่ะแต่ว่าเราจะต้องเด็ดดอกทิ้งก่อน ถ้าเห็นดอกก็คือเด็ดทิ้งก่อนนะคะ เด็ดทิ้งก่อน วันนี้เราได้ทำการตัดแต่ง ดอกโรยนะคะแล้วก็กิ่งไหนที่ไม่สวยหรือว่าเป็นไดแบ็กทิ้งไปนะคะ ช่วงเช้าเมื่อเช้านี้ นี่นะคะ รอดอยู่ค่ะ รอชมดอกน้องตอนต่อไปได้เลย นี่นะคะอัปเดตค่ะอัปเดตอัปเดตน้องมองหมาดนะคะ อันนี้เป็นโรบินนะคะอยู่ข้างๆกัน โรบินนี่ใบสวยตลอดเลยค่ะถึงแม้จะ โดนเชื้อรานะคะแต่ว่าน้องก็กลับมาสวยแล้วนะคะสำหรับโรบินนะคะเพลี้ยรักเหมือนกันค่ะสำหรับโรบิน ดอกสวยนะคะถึงแม้จะบานไม่ค่อยทน คิดว่าจะปล่อยดอกเขาอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาต้นค่อนข้างแข็งแรงกว่าเพื่อนเลย นี่นะคะ สำหรับน้องโรบินอ่า ต้นข้างๆกันนะคะ จะว่าไปแล้วขออวดกิ่งกระโดงของโรบินก่อน นี่นะคะ โรบินให้กิ่งกระโดงมาอีกหนึ่งกิ่งนะคะ นี่แต่กิ่งกระโดงได้สวยมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ เขาแตกกิ่งกระโดงหนึ่งกิ่งหรือว่าสองกิ่งนี่แหละค่ะ เขาจะแข็งแรงค่ะ ก็จะมีบางต้นนะคะ แตกมาครั้งละเจ็ดกิ่งกระโดงเนี่ย คือเราจะต้องเด็ดเขาทิ้งบ้างนะคะ ให้เหลือสักสองสามกิ่งก็พอ ถ้าเขาแตกขนาดนั้น เพราะว่ามันจะบอดนะคะ จะไม่ได้เหลือหมด นี่ต้นข้างๆกันนี่เป็นคอฟเฟรสนะคะ คอฟเฟรส เป็นกุหลาบ พุ่มสูงกึ่งเลื้อยนั่นเลยค่ะ คอฟเฟรสเป็นกุหลาบพุ่มสูงกึ่งเลื้อยนะคะ เป็นกุหลาบที่ให้ดอกเก่งนะ เป็นกุหลาบสีม่วงค่ะ เนี่ยนะคะ คอฟเฟรสนะคะ กำลังแตกยอดเลยค่ะ น้องเจอเพลี้ยไฟนะคะ แล้วทีเนี้ย เราก็พ่นยาแล้วก็รักษา โดนแมลงด้วยนะคะ น้องก็แตกยอดขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับคอฟเฟรส รอชมดอกน้องค่ะ อ่าสำหรับน้องใหม่ของเรา อันนี้เป็นกุหลาบถุงขาวนะคะ ความจริง น้องก็ต้นเล็กๆอยู่แหละ แต่ว่าเราอยากปลูกลงดินนะคะ น้องคือโมนาลิซานะคะ คอยดูว่าเขาจะขึ้นซุ้มหรือเปล่า ไม่มีที่ปลูกนะคะ ก็เลยปลูกในซุ้มซะเลย แน่นขนาดนะคะ ต้นนี้เป็นไซคีนะคะ ไซคีช่วงนี้ดอกไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เด็ดดอกทิ้งวนไปสิคะ เด็ดยอดทิ้งวนไป เพราะว่าเจอเพลี้ยไฟค่ะ แล้วก็ เลี้ยงไซคีไม่เคยสวยนะคะสำหรับช่วงหน้าร้อน เนี่ยค่ะ ไม่สวยนะคะ เด็ดดอกทิ้งไปค่ะ วนไปค่ะ ความจริงรอบดอกเร็ว รอบดอกไวนะคะ เหมือนกับ คริสนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเพลี้ยรักเหลือเกิน ขยันตัดขยันเด็ด เขาก็ขยันแตกออกมานะคะ ก็ดีค่ะ เดี๋ยวรอชมดอกสวยๆ ช่วง หน้าหนาวนะคะ อันนี้ใครเอ่ย อันนี้ทรอยเมไลค่ะ ทรอยเมไลนี่คือ เป็นกุหลาบที่แมลงไม่ค่อยชอบนะคะ น้องไม่เจอแมลงกับเพื่อนนะ เพื่อนต้นอื่นเขาเจอแมลงหมด น้องก็แตกยอดของน้องออกมา แต่น้องก็ไม่รอดเพลี้ยค่ะ ไม่รอดเพลี้ยนะคะ เพลี้ยก็รักเหลือเกิน แล้วก็เด็ดซะเหลือเกิน เด็ดบ่อยมาก สำหรับทรอยเมไลคือปล่อยดูแล้วค่ะ แต่ว่าดอกนี่ไม่สวยเลยค่ะ ไม่เหลือเค้าโครงของทรอยเมไลเลยนะคะ อันนี้ก็แตกกิ่งกระโดงออกมานะคะ นี่ หนึ่งกิ่งค่ะ เด็ดสิคะ รออะไร เด็ดยอดทิ้งเลยค่ะ นี่นะคะ เพลี้ยกำลังจะเริ่มอีกแล้วค่ะสำหรับทรอยเมไล เราก็จะพ่นอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาก็จะประมาณนี้แหละ แทบจะไม่เห็นว่าเป็นทรอยเมไลเลยนะคะ เราจะเด็ดดอกเด็ดยอดทิ้ง เอาไว้รอชมให้เขาสะสมอาหารเอาไว้รอชมช่วงหน้าหนาวดีกว่า แต่ว่าเจอก่อนหน้านี้แบตเตอรี่หมดนะคะ เราก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งกระทั่งกรรไกรหักเลยค่ะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปหากรรไกรใหม่ นี่ค่ะ ไม่สามารถซ่อมได้นะคะ ต้องไปหากรรไกรอีกอันแป๊บค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
จะหาเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย